โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คันต่อปีนะครับสี่พันคันเนี่ยเป็นรถใหม่นะครับสี่พัน
เป็นรถใหม่ สี่พันคัน
คันเนี่ยโดยเฉลี่ยคันหนึ่งก็ average อยู่ที่ประมาณคันละ สามถึงสี่ ล้านบาท นะครับ
แล้วก็ ตอนเนี้ยอย่างแบรนด์ KATO เนี่ย
ครับ
เรามีสักกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาดแชร์
ตอนนี้คือคือเรายังนับไม่ได้เนื่องจากที่ว่า KATO เพิ่งกลับมานะครับจริงๆอะ KATO เนี่ยเราหายไปจากตลาดประมาณร่วม ยี่สิบ ปี จริงๆอะ KATO ก็จะแบ่งเป็นสอง product หลักๆก็คือมีเครนกับมีรถขุดนะครับเอ่อช่วงช่วงช่วงสักประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยเขาทำตลาดทั้งสองตัวก็คือประสบความสำเร็จทั้งคู่แต่ว่าตั้งแต่ที่ช่วงเอ่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยนะครับช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยทาง KATO เขาก็กลับไปเน้นเรื่องเครนเขาอย่างเดียวโดยที่เขาก็ยังผลิต ตัวรถขุดให้กับทางโรงงานต่างๆเพียงแต่ว่าจะเน้นไปทางยุโรปและอเมริกามากกว่าที่จะเป็นในโซนเอเชียนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีให้หลังเนี่ยเราเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยกับความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเรายังมีสัมพันธภาพที่ดีตลอดคนไทยยังรู้สึกว่าญี่ปุ่นเนี่ยสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเสมอนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าใน สี่พัน คันเนี่ย ถ้าเอาเข้าจริงๆนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Market Share ใน สี่พัน คันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นญี่ปุ่น
เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
นะครับเพราะฉะนั้นในในส่วนประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับเป็นจีนกับเกาหลีแล้วก็ยุโรปรวมกันแสดงเราเห็นได้ว่าแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากเราก็เลยมองว่า
จีนกับเกาหลี
KATO เนี่ยเคยประสบความสำเร็จในอดีตนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะว่างเว้นในการทำตลาดในเอเชียมานานเราก็เลยกลับไปคุยกับเขาว่าสนใจไหมที่อยากจะกลับมาทำตลาดตรงนี้เขาก็มองว่าเรามีศักยภาพอะไรต่างๆเราเอ่อเราเราก็ได้เริ่มเริ่มกลับมาทำกันตอนนี้ครับใช่ครับ
ในตลาดรถขุดเนี่ยแบรนด์ leader ของเขาสาม
ตอนนี้ก็ยังเป็นญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับก็มีโทมัสุมีโกเบลโกแล้วก็มีเป็นแบรนด์อเมริกาแคทเทอร์พิล่าครับ
แล้วเราตั้งเป้าแล้วทางเขา commit ไหมฮะว่าต้องเท่าไหร่
ก็ก็เราคุยกันเป็นลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเราก็คุยกันว่าในปีแรกเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะได้ Market Share สัก สามเปอร์เซ็นต์ ก่อนในปีต่อไปก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ภายในสามภายในสามปีแรกเนี่ยเราเราคิดว่าขอให้ได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแล้วก็ในอนาคตก็ค่อยๆว่ากันไปก็ดูตามสถานการณ์ด้วยครับ อย่างที่เราทราบกันว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็อาจจะไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราก็มองว่าในช่วงที่สถานการณ์ไม่ค่อยดีตรงนี้เนี่ยเราก็เราก็ยังเน้นยอดขายแต่เราจะเน้นของการเก็บข้อมูลกับลูกค้ามากกว่าดูความเป็นไปของลูกค้าว่า วันหนึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้ามีโปรเจกต์หรือมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็มองว่าถึงวันนั้นเนี่ยเราเราก็จะมีสิทธิ์เข้าไปนำเสนอขายได้ดีขึ้นครับ ครับผม
ตอนนี้มีรถขุดกี่กี่ขนาดนะ
เอ่อตอนนี้จริงๆอ่ะของ KATO เรามีตั้งแต่รถเล็กตั้งแต่ประมาณ ห้า ตันจนถึงประมาณ สี่สิบห้า ตันนะครับแต่หลักๆที่เราจะเอาเข้ามาก่อนเนี่ยก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมก็คือ ยี่สิบ ตันก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มนำตัวรถเล็กเข้ามาก็คือ ห้าจุดห้า ตัน แล้วก็เป็นรุ่นประมาณสัก สิบสาม ตัน ที่จะเอาเข้ามาทำตลาดก่อน สาม รุ่นนะครับแต่วันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยเราเอามาโชว์เฉพาะรุ่นเดียวก่อนก็คือรุ่น ยี่สิบ ตัน ซึ่งเป็นรุ่นที่เอ่อมีสัดส่วนของตลาดเยอะที่สุดนะครับครับผม
ตลาดตรงนี้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผล
เอ่อผู้บริโภคตัดสินใจซื้อด้วยคุณภาพเป็นหลักนะครับแล้วก็การขายต่อเป็น second hand เป็นอันดับสองนะครับจะเห็นได้ว่าทำไมแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยยังยังครองตลาดใหญ่ได้เพราะว่าตลาด second hand เนี่ยของแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีตลาดที่รองรับทั่วโลกนะครับผิดกับอ่าแบรนด์ยี่ห้ออื่นที่ว่าพอเป็นรถใช้ไปแล้วเป็น second hand เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะ resale ขายไปต่างประเทศได้หรือว่าไปใช้ในประเทศรอบบ้านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงของของแบรนด์ญี่ปุ่นมันคือตรงนี้ครับสามารถที่จะนำกลับไปใช้ในประเทศอื่นได้ต่อเพราะว่ามีความทนทานนะครับครับ
ส่วนใหญ่แล้วศูนย์บริการของเราอยู่แถวไหนอะคะ
เราเรามีหลักๆตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบเจ็ด สาขาก็คือทั่วประเทศอยู่นะครับแต่เราก็มี plan ว่าประมาณภายในสามปีเราจะขยายได้ประมาณสักสามสิบสาขาครับผมครับแต่จริงๆแล้วการการ service ของเราเนี่ยเราเรามีทำเหมือนกับเป็นการันตีกับลูกค้านะครับว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยอย่างน้อยเราต้องสอบถามอาการให้ทราบให้ได้ก่อนและภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยลูกค้าจะต้องได้เจอทีมของเราเข้าไปทำเข้าไปตรวจสอบรถได้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการการทำงานลักษณะของงานรถพวกนี้เนี่ยจะเป็นการที่จะเข้าไปหน้างานมากกว่าที่จะนำรถเข้ามาในศูนย์บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นเรื่องรถ mobile service มากกว่าศูนย์บริการนะครับเพราะฉะนั้น mobile service ตอนนี้เรามีทีมที่ที่ถือว่าพร้อมแล้วก็วิ่งได้ทั่วประเทศเลยครับผมครับผม
พี่ๆมีคำถามอยากจะถามผู้บริหารที่ดู
อยากถามว่าทำไมถึงมองให้บริษัท เอ วี เอ็น เนี่ย
ครับ
เป็นตัวแทนจำหน่ายในในประเทศไทยนะ
ครับ
So the question from the press, why did you choose A V N as the distributors in Thailand?
Oh, okay. Actually, A V N has a good experience for ex excavator business long, long time, and eventually they they show the interest of KATO Machine, and because uh, KATO Machine is somehow famous in Thailand for second hand, as he explained. But uh, actually, we have no route in the past to ex uh, export a brand new machine. But uh, checking, as I said in the speech, uh, checking and evaluate the company's uh, policy and capability, I choose finally A V N is the best partner in Thailand.
ก็เอ่อ เอ วี เอ็น เนี่ยที่อันนี้ ที่พลอยจับได้ก็คือว่าเขาบอกว่า เอ วี เอ็น เนี่ยมีประสบการณ์การขายรถขุดในประเทศไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วก็คือมีเชี่ยวชาญในในเรื่องของเอ่อวงการเนี่ยนะคะแล้วก็คือเอ่อ
อืมอืม อืม
second hand ของรถ KATO เนี่ยค่ะก็เรียกได้ว่ามีราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็คือขายขายต่อได้ราคาดีเนี่ยค่ะว่า
อืม แล้วเขามีการตั้งเป้าให้กับบริษัท เอ วี เอ็น ด้วย
ตั้งเป้า
คือคือบริษัทที่ที่เป็นตัวที่เป็นเจ้าของที่ญี่ปุ่นน่ะ
target Okay. Uh, do you have the target sales of the target that you, you you're expecting from A V N?
Uh, can I say? <laughs> In near future, at least one hundred units a year. Okay.
หนึ่งร้อยคันต่อปี <laughs> เป็น unit a year ก็อย่างที่บอกแล้วว่า เอ วี เอ็น ก็มีศักยภาพค่ะเพราะว่าเขาประเมินแล้ว
คือ ขออนุญาตเสริมนะครับจริงๆอ่ะที่เมื่อกี้ที่ผมให้
ค่ะ
speech ไปเนี่ยผมเคยเราก่อตั้งบริษัทมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ในในส่วนของการเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเราเริ่มทำกับตัวแบรนด์เกาหลียี่ห้อหนึ่งก่อนนะครับเราทำมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับแต่ว่าโอเคเราเรายังไป เราก็มีปัญหากับทางนู้น พอพอพอเรามาคุยกับเขาอะนะครับเขาก็เห็นว่าเรามีประสบการณ์การทำตัวรถขุดไฮดรอลิกนี้มาก่อนต้อง ยี่สิบห้า ปีเขาก็เลยไว้วางใจเราที่จะให้เขามาทำตรงนี้ครับผมครับ ครับ
ถามอีกนิดนึงว่าหลังจากที่ KATO เนี่ยห่างหายไปนานมากเลยการกลับเข้ามาทำตลาดใหม่เนี่ยคิดว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเปล่าคะในส่วน
คือคืออุปสรรคมันมีทุกที่อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติแต่เรามองเรามองเห็นโอกาสมากกว่านะครับ จริงๆอ่ะ KATO เนี่ยมันเกิดจากความสงสัยในตัวผมหลายครั้งที่ว่า ผมเคยขับรถไปเส้นทางภาคเหนือบ้างทางทางเส้นทางหลวงต่างๆบ้างเราเรายังเห็นรถรถขุด KATO เนี่ยยังทำงานนะครับซึ่งเป็นรถขุดที่เก่ามากประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับจนมีครั้งหนึ่งเนี่ยเราทนไม่ไหวเราต้องจอดรถแล้วลงไปถามตัวคนขับรถว่าเฮ้ยคุณรถเนี่ยเป็นของใครเขาบอกเป็นของพวกกรมทางหลวงเป็นของพวกกรมชลประทานที่เคยซื้อตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ในขณะที่รถยี่ห้ออื่นที่ซื้อพร้อมๆกัน เอ่อก็ถูกเหมือนกับว่าโละโละเป็นซากไปแล้วแต่ KATO ก็ยังเก็บเอาไว้ใช้อยู่จนปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถมันน่าจะดีหรือเปล่าแล้วแล้วเราเกิดคำถามเสมอว่าแล้วมันหายไปไหนพอเราเกิดคำถามเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มามาชวนผมทำนะผมมาบินไปหาเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำไมคุณไม่กลับมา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 ขาย เขาก็บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเขาไปเน้นเรื่องเครนเป็นหลักนะครับแต่ว่าตัวอย่างที่บอกตัวรถขุดเนี่ยเขาก็ไปเน้นที่ตลาดของทางอเมริกาและยุโรปมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าตลาดรถขุดในใน Southeast Asia เนี่ยเราเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วความ loyalty ต่อแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่ามีสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะกลับมาเนี่ยผมว่าคุณมีโอกาสสูงมากเราก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสร่วมกันถามว่ายากไหมมันผมว่าทำอะไรก็ยากหมดนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมพูดแบบว่าความเป็นญี่ปุ่นของเขาเนี่ยมันสามารถแล้วแล้วเป็นแบรนด์ที่เคยเคยอยู่ในตลาดมาก่อน ตอนนี้เวลาผมกลับไปถามไปคุยกับลูกค้าลูกค้าจะสามารถอ๋อได้ทันที ว่าอ๋อจำได้นี่มันเคยทำรถเครนมาก่อนนี่เขาเคยทำรถเครนอยู่นี่อะไรเงี้ยมันจะมีอะไรที่สามารถที่จะเป็น reference ได้ตลอดเวลาแล้วเขาก็ผมผมจะก้าวข้ามผ่านจุดที่ว่าผมไม่ต้องโปรโมทเรื่องแบรนด์ ใช่ไหมฮะสมมติถ้าผมไปทำกับแบรนด์ใหม่ๆจะเป็นขอโทษขอขอโทษที่เอ่ยสมมติประเทศจีนอะไรหรือต่างๆเนี่ยผมต้องมานั่งโปรโมทเรื่องแบรนด์ก่อนแต่เนี้ยผมสามารถข้าม step เรื่องแบรนด์ไปได้เลยเพราะเป็นแบรนด์ที่มันมันมีคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับลูกค้าก็จะต้องสอบถามเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพเป็นยังไงราคาเป็นยังไงราคาขายต่อโอเคไหมการจัดโปรโมชั่นต่างๆเป็นยังไงเราสามารถที่จะ move ไป step ที่สองได้ทันทีครับ ครับ
เรามีฐานลูกค้าอยู่แล้วหรือว่าเราต้องหากลุ่มลูกค้าใหม่
ใช่ครับ เอ่อส่วนหนึ่งเรามีฐานลูกค้าจากการที่เรามีประสบการณ์ประมาณ ยี่สิบห้า ปีอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ยังมีฐานลูกค้าในกลุ่มลูกค้าที่เขาใช้รถญี่ปุ่นด้วยกันนะครับที่เราสามารถเดินเดินหน้าได้ทันทีครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไหนคะลูกค้า
ก็จะเป็นเอ่อพวกกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นหลักครับผม
อย่างนี้ประชากรรถ KATO เก่ามันมีเยอะไหมฮะในเมืองไทย
เอ่อ มันก็ยังมีหลงเหลือมากนะครับแต่ว่าเราตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีเยอะแค่ไหนแต่เราเราก็ได้ feedback กลับมาเรื่อยๆ เอ่อ ทาง KATO เองเนี่ยเขามีนโยบายอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเขา inspect รถทุกคันไม่ได้ใช้วิธีสุ่มตรวจนะครับเพราะฉะนั้นความทนทานของเขาจะสูงมาก มันก็เลยยังมีรถที่มันหลงเหลือไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับการที่เราผมมีเพื่อนต่างชาติเยอะในมาเลเซียเองในสิงคโปร์เองก็มีอย่างนี้เยอะมากแต่แต่ถ้าให้นับเป็นจำนวนคันนี้คงยังไม่ได้แต่ว่ากลายว่าตอนนี้จุดขายเราเป็นเรื่องของความทนทาน นะครับความความที่ว่ามันสามารถใช้ได้เป็นหมื่นๆชั่วโมงโดยที่ความสึกหรอเนี่ยน้อยกว่ายี่ห้อในกลุ่มเดียวกันนะครับผมครับผม
อย่างนี้ลูกค้าเก่าๆเรายังยินดี service ไหมฮะ
เอ่อจริงๆเราเราเตรียมที่จะทำแคมเปญให้กับลูกค้าเก่าเลยครับเช่นว่าอาจจะเอารถที่เคยใช้อยู่แล้วนะครับเอามาซื้อใหม่เราก็จะมีแคมเปญให้เขาโดยเฉพาะไป
ถ้าถ้าเขาเขากลับ อืม
ส่วนส่วนการ service เนี่ยเราก็เริ่มจะกระจายกลับไปทางลูกค้าเก่าๆว่าเรายินดีที่จะกลับไป service ให้ได้ครับผม ซึ่งจริงๆเรื่องการ service เนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงครับเพราะว่าจริงๆช่วงที่หายไปประมาณยี่สิบปีลูกค้าก็สามารถที่จะ maintenance รถเขาเองได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นรถที่สามารถหาอะไหล่ซ่อมได้อยู่ตลอดเวลาครับผม ครับ
คุณมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
อืมโอเค